สวัสดีนะครับทุกคนครับ ก็ วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่ ได้ตื่นนะครับ ได้ตื่นสายนิดนึง ปกติก็ ปกติตื่น วันนี้ปกติตื่น หกโมงเช้าตีห้าครึ่งนะครับ แต่วันนี้ได้ตื่นแปดโมงนะครับดีใจมาก วันนี้ไปเดินช้อปปิ้งมานะครับ เพิ่งถึงบ้านนะ ไปเดินช้อปปิ้งตั้งแต่ บ่ายสามนะครับ ตอนนี้เพิ่งถึงบ้าน แถมไปกินชาบูมาด้วยนะครับ อืมแถมไปกินชาบูมา แล้วก็ไปซื้อเสื้อผ้ามานะครับ นี่จะมาอวดเสื้อผ้าไม่ใช่ นานๆทีจะได้แบบ จะได้แบบไปเดิน ซื้อเสื้อผ้าใหม่นะครับ เพราะปกติไม่ค่อยซื้อเสื้อผ้าอยู่แล้วนะ เพราะว่าแบบส่วนมากก็จะ มีของแฟนคลับนะครับ ที่เขา ชอบซื้อมาให้กันนะครับ ใช่ จุงก็ใส่ ใส่แต่ของแฟนคลับนะครับ ปกติไม่ค่อยช้อปปิ้งแบบ ซื้อเสื้อผ้าเองหรอกนะครับ นี่ตัวแรก โอ้ นี่เป็นเสื้อเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับ เขียนว่า Innocent เฮ้ยเหมือนเหมือนพ่อค้ามาขายของเลยนี่นะ เป็นเสื้อเสื้อเชิ้ตโทน Innocent น่ารักมาก ว่าใส่แล้วน่าจะน่ารักอยู่ เป็นแบบ oversize นิดนึงนะครับ ใส่แล้วน่าจะสวย ตัวถัดไปนะครับ อันนี้ ไม่รู้จะใส่ยังไงนะ แต่ผมรู้สึกว่ามันน่ารักดีนะ นี่ นี่ครับ นี่เป็นตัวนี้ โอ้มันเป็นแบบ มันเป็นแบบผ้าผ้าโปร่งแสงนะครับ คือแบบถ้าใส่แล้วก็น่าจะเห็นแบบเห็นข้างในเลย ว่าข้างในนั้นมีแต่เธอ เอ๊ะ เป็นมุกหนึ่ง ซื้อมาอีกตัวหนึ่ง แล้วก็ ซี เอฟ ครับ สวัสดีครับน้องเพิร์ธ <coughs> เดี๋ยวนี้น้องเพิร์ธเขาเป็นศิลปเป็นนักแสดงศิลปินแล้วนะครับ นี่แล้วก็ซื้อกางเกงนะครับกางเกงแบบกางเกงยีนธรรมดาเลย แต่แบบมันจะแบบขามันจะออกบานๆหน่อยนะครับ นี่ เห็นปะ ตรงนี้มันก็จะออกบานๆขาบานๆกางเกงแบบ ขาเล็กๆเราก็แบบบานตรงปลายอะไรเงี้ยหายากมากแล้วผมไปเจอมา <coughs> ก็เลยซื้อมาหนึ่งตัวนะครับ นี่ วันนี้ผมขอตังค์แม่เพื่อไปซื้อของแล้วนะ ทุกวันนี้ผมยังยังขอตังค์แม่อยู่เลยนะครับ เพราะว่าเงินแม่ก็คือเงินผมนะครับ จริง เงินแม่คือเงินผมนั่นเอง คือแบบ ผมอะทำงานมาใช่ไหม ก็ เงินมันก็จะเข้าแม่หมดเลยนะครับ ผมจะไม่มีบัญชีเป็นของตัวเอง ใช่ ผมทำงาน แล้วก็เงินก็จะเข้าแม่หมดเลย แล้วสมมติว่าถ้าผมอยากได้ตังค์ผมก็แค่ขอแม่นะครับ ส่วนมากแม่ก็ให้แหละ ถ้าแบบไม่ได้ซื้ออะไรฟุ่มเฟือยนะ โอเค นี่นะครับ ตัวถัดไปนะก็เป็นกางเกง กางเกงผ้าผสมยีนนะครับ เป็นแบบ เป็นผ้าแบบ มันมี texture หน่อยนะ แล้วก็แบบ แล้วก็ มีแบบตรง detail ตรงอันนี้ แล้วก็มันจะเป็นขาแบบ ขาใหญ่ แล้วก็ตรง ตรงก็จะเป็นขาบานเหมือนเดิมนะครับ จะเป็นแบบขาแบบขา เขาเรียกว่าขาม้าปะ ใช่ ประมาณขาม้า น่าจะใส่กับเสื้อยืด เสื้อเชิ้ตอะไรก็ได้ ชิลๆ สบายๆ แล้วก็สีก็สด ค่อนข้างสดใส <sighs> ตัวถัดไปนะครับ นี่ตัวถัดไปเป็นเสื้อ เสื้อคลุมนะครับ ตัวนี้แบบ ตัวนี้เตะตามากนะ ตอนที่มันอยู่ในร้านนะ นี่ เพราะว่าทรงเสื้อมันสวยมาก แล้วก็ texture อะไรอย่างงี้ มันมีความกำมะหยี่ แล้วก็มีความยีนผสม นี่ นี่ตะแดง ตัวนี้ เป็นเสื้อแบบ เป็นเสื้ออารมณ์กำมะหยี่ แต่มีความเป็นยีนยีนอะ ใส่แล้วแบบ อ่ะเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ โอ้ โอ้ อืม เห็นปะ ได้ปะ อืม อืม ได้อยู่นะ ไปต่อ เออ ใช่ ไป ผ่านไป แล้วก็มีแบบสารพัดอย่างนะครับ เป็นแบบเสื้อกล้ามธรรมดา สีธรรมดา อะไรเงี้ย เสื้อกล้ามธรรมดา ใส่ชิลๆบ้านนะครับ เพราะปกติไม่ค่อยใส่เสื้อกล้ามออกจากบ้านนะครับ เพราะ แต่มันมี มันมีคนมองนะครับ นี่ ผมรู้สึกว่าใส่เสื้อกล้ามออกจากบ้านมันดูโป๊โป๊นะ โป๊ไปนิดนึง ใส่แล้วเราดูเป็นนักกล้ามยังไงไม่รู้ นี่ครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ น่าจะตัวสุดท้ายแล้วมั้ง ไม่น่าจะมีแล้วมั้ง ก็น่าจะเป็นกางเกงตัวนี้นะ กางเกงแบบวอร์มธรรมดานะครับ แต่จะมีความแบบเรียบร้อยหน่อย เพราะว่ามันเป็นทรงแบบกระบอกนะครับ ใส่แบบ everyday เสื้อยืด หรือว่าเสื้อเชิ้ตก็ได้ ได้หมดเลย แล้วแต่ ตามถนัดนะครับ ใช่ ใช่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้ก็ไปเดินช้อปปิ้งมาก็มาอวดของว่าวันนี้ได้อะไรมาบ้างนะครับ ตัวละเท่าไหร่คะ จริงๆตัวละแบบไม่แพงมากนะครับ ก็ประมาณ ตัวละแบบไม่เกินพันนะ ตัวละ ตัวละไม่ถึงพัน ไม่มีตัวไหนถึงพันนะครับ ยกเว้นตัวที่ผมใส่อยู่ตอนนี้ก็ประมาณ พันเก้ามั้งครับ ไม่แพงมาก โอเค แบบนานมากแล้วที่ผมไม่ได้มานั่งแบบไลฟ์สดคุยกับทุกคนแบบนี้นะ ใช่ คือวันนี้มันเป็นวันที่แบบ เอาจริงไหมวันนี้เป็นวันที่ perfect มากที่แบบ ได้นอนเต็มอิ่มนะ แบบนานๆทีผมจะได้นอนเต็มอิ่มแล้วแบบ ได้ไปกินชาบู เสร็จแล้วแบบชาบูเสร็จนะครับ ก็ได้แบบไปนอนนวดที่ร้านนวดนะ โห ถึงแม้วันนี้ไม่ใช่ day off นะครับ ถึงแม้วันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่วันว่างก็จริงนะ แต่แบบได้ทำทุกอย่างที่เป็นเป็นวันว่างนะ เสร็จแล้วแบบนวดเสร็จใช่ไหมก็สบายตัวเสร็จแล้วก็จะไปเดินช้อปปิ้ง เสร็จแล้วก็กลับห้องนะครับตอนเย็น นี่อากาศก็ดี ตอนนี้แบบอากาศก็ดี เดี๋ยวผมน่าจะแบบไปงีบสักพักนะครับ เสร็จแล้วแบบตอนเย็นก็เดินออกไปหาอะไรกิน แล้วหลังจากนี้ก็ทำงานเรื่อยๆแบบทำงานต่อไปเรื่อยๆ เออไหนมีใครได้ดูแบบ Did you guys watch uh um did you watch, did you guys watch the Hidden Agenda yesterday? เออเมื่อกี้แบบสตันไปสักครู่เพราะว่าลืมชื่อซีรีส์ตัวเองนะครับ Hidden Agenda ใช่ I know I know ผมถอดอันนี้ว่าเพราะว่าผมร้อนนะ ร้อนมาก Sing for us yes เดี๋ยวเราก็จะมีงาน มีงานที่แบบร้องเพลงให้กันนะครับ น้องเพิร์ด <laughs> น้องเพิร์ดสวัสดีครับ ทำอะไร ใช่ใช่ รอแล้วทำไมใส่ตั้งแต่แรกกูกูใส่ให้เขาดูนะว่าแบบเออใส่แล้วมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ เออ พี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 น่าอยู่ไหน พีพีไปเที่ยวกันไหมพีพีวันเนี้ย พีพีตอนเย็นไปกินข้าวกันไหมพีพี เพื่อนผมหล่อไหมครับ โอ้ย ใครจะสู้คุณพีพีได้ครับ นี่แบบไม่มีใครสู้คุณพีพีได้แล้วนะครับ ยกเว้นน้องภูวินนะฮะน้องภูวินน้องภูวินนะไม่ภูวิน <coughs> โอ้ แล้ว คือช่วงนี้แบบผมไม่รู้เป็นไรนะ ผมชอบกินโซบะเย็นมาก สามารถกินโซบะเย็นได้ทุกวันนะครับทุกวันนี้ช่วงนี้ แล้วผมผมก็แบบรู้สึกแบบ คือเนี่ยเป็นคนที่แบบชอบตามหาสิ่งที่แบบมัน อร่อยที่สุดของของสิ่งสิ่งนั้นนะอย่างเช่นแบบ ถ้าจะกินแบบ ถ้าจะกินสมมติว่าถ้าจะกินจะกินส้มตำอย่างเงี้ยก็ต้องหาร้านที่มันอร่อยที่สุดเว้ยเข้าใจปะ แบบอร่อยที่สุดมันคือร้านอะไร สมมติจะกินยำอย่างเงี้ย ร้านที่แบบ ร้านที่ทำยำอร่อยที่สุดคือที่ไหนอะไรเงี้ย และช่วงนี้ผมกำลังตามหาร้าน อ่าอาหารญี่ปุ่นที่เป็นขายโซบะเย็นนะครับ ว่าที่ไหนมันอร่อยที่สุด เพราะว่าอยากรู้เหมือนกันว่า อร่อยที่สุดของโซบะเย็นมันคืออะไร แต่แบบเหมือนผมจะมีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นนะครับ ประมาณช่วงปลายเดือนนะ ไปอะไรวะ ไป ไป ไปมิวสิคอนนะครับผม กับ กับหลายๆคนเลยนะครับ ก็จะได้มีโอกาสได้ไปกินโซบะเย็นที่ญี่ปุ่น โอ้โหตื่นเต้นมากแล้วนี่คือตื่นเต้นอ่ะตื่นเต้นกับ มิวสิคอนแล้วหนึ่งแล้วก็ ตื่น ก็ตื่นเต้นกับมิวสิคอนแล้วนะครับหนึ่งอ่าเซ็นสัญญามาแล้วใช่ไหม แล้วก็ ตื่นเต้นที่จะได้กินโซบะเย็นนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอ่ะจริงๆคือแบบโซบะเย็นมันกินได้หลายอย่างแบบ มันกินได้กับเทมปุระมันกินได้กับหลายอย่างเลย ไม่รู้ มันเปรี้ยวมั้ง ผมรอบกินส้มตำครับอ๋อ รอบชอบกินส้มตำใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมเลี้ยงนะครับคุณพีพีนารวิทย์ โอ้ยเดี๋ยวเพื่อนผมเขาปังนะเขาบินไปอินโดเลยนะเนี่ย เพื่อนผมโกอินเตอร์แล้วครับ ไหนเนี่ย คือ เซาเซาเซาคืออะไรวะ เซา so cute so cute โอ้ see you in Indo อืม <sighs> ให้กูไปด้วยไหมเดี๋ยวกูไปแบบไปเป็น เดี๋ยวกูเป็น เอ อาร์ ให้นะ งานอินโดบอกเดี๋ยวบอกเขาใจให้ว่าแบบพ่อพ่อพ่อไม่ต้องไปเดี๋ยวผมบินไปเองนะโหอยากมีคอนเสิร์ตสี่คนหืมขอมากไปครับ คุณพีพี ผมก็อยากมีนะ สมมติว่าถ้ามีคอนเสิร์ตสี่คนก็อยากทำเหมือนกัน ถ้ามีคอนเสิร์ตสี่คนเนี่ย บอกเลยนะ อืม อืม บันเทิง จะทำให้ดีที่สุด แต่อย่างแรกนะ ก่อนที่จะมีคอนเสิร์ตสี่คนเนี่ย เดี๋ยวไปมิวสิคอนก่อนนะ <coughs> กับน้องๆอะไรนะ น้องๆอัลฟา ไม่ใช่อัลฟาดิ น้องๆไลเคน อืม ใช่พร้อมที่จะไปเวียดนามหรือยัง Yes, uh, guys, I wanna thank you for like you know good feedback from uh, Vietnam. The tickets uh sold out already, and I wanna thank you so much for everything, guys. Thank you so much for support and see you in the Vietnam. I don't join live because I'm hungry. อืม คุณทำอะไรก่อนตอนเนี้ยพี่ <coughs> เพื่อนอยู่ไหนเพื่อน เพื่อนอยู่ไหน ถ้าเพื่อนว่างเดี๋ยวทักทักไปหลังไลฟ์สดได้ปะ <coughs> จุงชอบฉากไหนใน อี พี สองมากที่สุดใช่ไหม จุงชอบฉากอะไรวะ จริงเอาจริงแล้วผมชอบฉากสุดท้ายมั้งไม่ใช่สุดท้ายดิผมชอบฉาก อ่ำตรงที่มอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ย เพราะว่าซีนนั้นน่ะผมอะเสียวมาก เพราะว่าดังอะผมไม่รู้ว่าดังขับมอเตอร์ไซค์เป็นหรือเปล่านะ ก็เลยแบบตอนนั้นก็จะเสียวๆหน่อยแบบดังมันมันก็ชอบแกล้งมันก็บิดคันเร่งใช่ไหมนั่นแหละครับ แล้วก็รู้สึกว่าซีนนั้น มันแบบ มันอึดอัดดีนะ มันแบบ คือแบบถ้าซีนไหนมันมีความขัดแย้งในตัวละครอย่างเงี้ย หรือว่ามีความรู้สึกที่ขัดแย้งกันในตัวละครอ่ะ มันจะเป็นซีนที่สนุก แต่ถ้าแบบซีนไหนที่มันไม่มีอะไรขัดแย้งกันเลย แบบชิลๆ flow flow ไม่มีอะไรเลย มันก็จะแบบไม่ค่อยมีอะไร แต่ถ้าซีนไหนที่มันมีขัดแย้งในตัวละคร สมมติว่าแบบ อ่ะเขาบอกว่า เอ้ย เอ้ย แกมีความรักเหรอ อืม แกมีความรักใช่ไหม อืม แกมีความรักแน่ๆเลย ความรักของแกคือใคร อืม แต่นั่นแหละครับ คำตอบก็มันชัดเจนอยู่แล้วว่า คือแบบ นั่นแหละความรักของแกคือเธอ เอ้ย ความรักของแกคือฉันไง เอ้ย ไม่ใช่ดิ อืม ความรักของฉันคือเธอไง เออ แต่นั่นแหละครับ มันก็พูดไม่ได้เนาะ ถ้าแบบมันพูดไปมันก็ซีรีส์ก็น่าจะจบเลย ความรักของเธอคือใคร นั่นนะ อืม แกมีความรักใช่ไหม อืม อืม เตรียมตัวเลย อารมณ์แบบ มันก็คือแบบ ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครจะมาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นที่เรียกว่าเธอ ความรักหน้าตาประมาณไหน ความรักจะใจดีแบบเธอไหม เก็บซ่อนความรักไว้ไกลไว้ไกล ในอกข้างซ้าย ตรงใจของเธอ เพลงอะไรวะ ทำไม ทำไมมันร้องได้วะ Seven Seven Year อะไร something นะใช่ครับ คนใครใครดู Hidden Agenda แล้วนะครับ จะเห็นความแตกต่างระหว่าง คาบคลื่นกับ กับ กับอะไรนะ คาบคลื่นกับโจ๊กนิดนึงเนี่ย คือสองตัวละครนี้เป็นตัวละครที่แบบ vibe คล้ายกันมากแบบ คล้ายกันแบบ โอ้โห สุดๆ คล้ายกัน คล้ายกันมากๆอ่ะ แตกต่างแค่นิดเดียว ก็เลยแบบผมหวังว่าทุกคนจะได้เห็นแบบ นั่นแหละครับ ความแตกต่างในตัวละครนะครับ ใช่ อยากซีรีส์อยากเล่น อ๋อ อยากเล่นซีรีส์ประมาณไหนใช่ไหมครับ เอาจริงว่าเล่นแนวไหนก็ได้นะตอนเนี้ย ผมเนี่ย เล่นแนวไหนก็ได้ที่แบบสามารถเล่นได้นะ แต่แบบถ้าเป็นเป็นได้ถ้าเป็นไปได้นะ เรื่องหน้าผมแบบขอออกจากมหาลัย ออกมหาลัยเลยออกไปที่อื่นเลยที่ไหนก็ได้ ผมแบบไปเป็น ไปเป็นอะไรก็ได้ที่แบบไม่ใช่นักศึกษาผมแบบรู้สึกว่า ลุคผมก็ ลุคผมก็ค่อนข้างค่อนข้างโตนิดนึง เล่นเป็นแบบ หนุ่มธุรกิจก็ได้นักธุรกิจก็ได้นะครับ หรือว่า เล่นเป็นเชฟก็ได้อ่ะเชฟชอบทำอาหารนะ หรือว่าเล่นเป็นตำรวจก็ได้นะครับ อืมเล่นเป็นตำรวจก็ได้ เล่นเป็นโจรก็ยังได้เลยนะครับ ใช่ อืม เล่นอะไรก็ได้ครับ ใช่ แต่อย่าเล่นกับใจ งงเลย อืม เพื่อนนายคนเดียวพี่นายคนเดียวเป็นบอดี้การ์ดใช่ไหม ผมอยากเล่นเอาจริงป่ะก็อยากเล่นแบบนี้เหมือนกันนะแบบ กับ เอาจริงถ้าบอกว่าอยากเล่นเป็นดารา คือเคยเล่นแล้วไงเคยเล่นเป็นดาราแล้วในเรื่องแบบ ในเรื่อง The Wow Effect เนี่ยเล่นเป็นดารา เล่นเป็นลูกมาเฟียก็เคยเล่นแล้วแต่ไม่เคยเล่นเป็นมาเฟียเลย <coughs> แต่ว่าเล่นเป็นโจรก็ได้อะเล่นเป็นผีก็ได้นะใครอยากให้ผมเล่นเป็นอะไรก็ลองทักๆมานะครับ แต่ทุกคนว่าผมน่าจะแบบเหมาะกับอะไร เหมาะกับอะไรมากกว่า เอาจริงว่าถ้าถ้าได้เวิร์กช็อปสักพักนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยบทไหนก็ได้ เล่นเป็นหมอผีอ่ะหมอผีผมก็เล่นได้ หมอผีเล่นได้จริงๆ ผมแบบเคยเล่นเป็นหมอผีใน Safe House แล้วนะ ใช่ เฮ้ยไม่ดิผมไม่ได้เล่นเป็นหมอผีดิดังอะเล่นเป็นหมอผีผมเล่นเป็นผี อืม น้องจุอ้วนขึ้นอืมอืม ทักกันอย่างนี้เลยใช่ไหมอืมอืม อ้วนขึ้นเหรอ ไม่นะผมไม่อ้วนขึ้นนะ เขาเรียกว่ามีน้ำมีหนวดนะครับอืม แล้วผมไม่รู้ดิผมไม่ค่อยชอบเหมือนกันนะเวลาตัวเองตัวเองผอมมากๆอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าหน้าตาไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ถ้าเทียบกับตอนที่แบบ ช่วงกินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอืม ถ้ากินน้อยถ้าผอมไปเราไม่ค่อยสดใสนะครับแต่ถ้าเรากินอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ยกินในสิ่งที่เราอยากกินอะไรเงี้ย เราก็จะแบบสดใส อืม เพราะฉะนั้น อยากกินอะไรก็กินเถอะครับแต่แค่อาจจะแบบมี limit ของมันอะไรเงี้ย นานๆทีกินของทอดได้อะไรเงี้ย แต่บ่อยนะครับ ใช่เป็นห่วง ดังหรือพี่จุ ดังหรือภูวินพี่จุง อันนี้คือประโยคคำถามใช่ไหมครับ ดังหรือภูวิน อืมอะไรนะไม่เข้าใจ เหมือนแบบถามมาแบบสมมติว่าส่งคำถามมานะ ประโยคคำถามนะ ประโยคคำถามประโยคคำถาม เสื้อหรือกางเกง อืมถามอะไร เก็ตไหม งงยังงงยัง เสื้อหรือกางเกง คือคำถามเนี่ยอยากได้อะไร สมมติว่าแบบพี่จุงชอบใส่เสื้อ หรือเอ๊ะพี่จุงถ้าจะเลือกอันไหนระหว่างเสื้อกับกางเกง ไงอืมอะไรเก็ตไหม จุงดังหรือดังจุงอ่าคำถามมา คำถามนี้แล้วนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยผมอยากจะบอกทุกคนเลยนะจุงกับดังหรือว่าดังกับจุงเนี่ย ได้หมดเลยนะครับแล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนนะเพราะว่าแต่ละคนก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จริงๆการที่แบบเอาชื่อสองคนมาวางคู่กันเนี่ยมันคือ มันคือจินตนาการนะมันคือจินตนาการของคนเราที่ เขาอยากวาง สมมติว่าผมอยากวางเป็น ผมอยากวางเป็นจุงดังผมก็วางได้นะหรือว่าวันหนึ่งผมรู้สึกเออ ดังอยากอยากให้เป็นอยากให้ดังขึ้นก่อนว่ะดังจุงก็ได้ แล้วแต่จินตนาการเลยครับทุกคน ใช่แล้วแต่ความสบายใจของแต่ละคนเลย ใช่ ไม่ทะเลาะไม่ต้องทะเลาะกันด้วยนะใครที่แบบบอกว่าเป็นจุงดังหรือว่าใครเป็นบอกว่าเป็นดังจุงเนี่ยไม่ต้องทะเลาะกันนะ มันก็คล้ายๆกันแหละครับ อืม ทรงผมนี่เฟี้ยวสุดๆเลยครับ โอ้คุณณัฐชัยนะครับ ณัฐชัยเขา คุณทำอะไรครับ ดังภูวิน อืม มา ก็มาอปอนจุงก็มาอ่ะ อืม แล้วแต่นะครับ depends on you guys อ่า ใช่ครับ จะบอกว่าช่วงนี้พี่จุงทำอะไร พี่จุงช่วงนี้ทำงานนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้ก็สอบแล้วด้วยนะครับ เพื่อนติดเพื่อนเรียกแล้วนะครับ โอ้อืม Thursday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, Thursday, Thursday, Saturday, Friday, Saturday อะไรนะครับ Are you tired? No, I'm not. พี่แฟนเป็นเป็นแฟนคลับพี่แทยงเหรอครับ ใช่ครับ ผมเป็นแฟนคลับพี่แทยงนะครับ พี่แทยงเห็นผมไหมครับ แล้วสักวันหนึ่งพี่จะเห็นผม ผมจะทำให้พี่เห็นผมไม่ได้ สักวิธีหนึ่งนะครับ ไม่รู้เหมือนกันวิธีไหนแต่นั่นแหละครับ สักวัน สักวันเผื่อมีงานมาชนกันนะ อืม จะมีไหมนะ มีไหมนะ ใช่ใช่ครับ โอเคครับทุกคนนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปแล้วนะ เดี๋ยวผมไป ไปทำธุระนิดหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมมาแล้วกัน ใช่ ความฝันอันสูงสุดเหรอ เอาจริงไม่ได้ความ ไม่ใช่ความฝันสูงสุดหรอกครับ ความฝันแบบในชีวิตก็มีนะครับ แต่ถ้าแบบได้ไปเจอพี่เทยงในชีวิตจริงก็น่าจะเป็นความฝัน ในการเป็นติ่งนะครับ อันสูงสุดก็เป็นได้ได้นะ เป็น เป็นฝันนะครับ <coughs> แต่บางครั้งอะ ผมก็แค่รู้สึกว่า ผมก็ไม่ได้อยากเจอพี่เขานะ เพราะรู้สึกว่าแบบเราแบบมองเขาจากไกลๆอะไรอย่างเงี้ย มันดูแบบ เราแบบ เรารับชมผลงานเขาจากไกลๆ มันทำให้เขาดูมีคุณค่ามากกว่า ใช่ จริงอะในบางครั้งความรู้สึกผมนะ รู้สึกว่า เขาเท่มากเลยว่ะคนคนนี้โคตรเท่เลยแบบเราแบบ อยากทำให้ได้แบบเขาอะไรอย่างเงี้ย จริงที่แบบทุกวันนี้เต้นต่อที่แบบไปเรียนเต้นอะไรต่างๆนานาเนี่ยเพราะว่าแบบ อยากเท่เหมือนเขานะครับ หมายถึงแบบพี่ไทยงนะนั่นแหละ ใช่แต่ถ้าสักวันได้เจอเขาก็เขาก็ไปนะครับไปครับ นะครับไปไปนะครับถ้าถ้าเจอได้เจอครับ ใช่ อยากให้มีแฟนมีตนะถ้ามีแฟนมีตผมจะจะไปนะผมจะผมจะผมจะจ้างคนกดบัตรเลย อืมไม่กดบัตรเองด้วยให้คนจ้างคนแบบ กดบัตรได้ โอเคครับทุกคนผมไปแล้วนะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย ไปแล้วนะไปแล้วนะ